สร้างวิหารหลวงปู่ทวดอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ทราบว่าประชาชนก็ให้ความสนใจอยู่พอสมควร ก็เลยอยากทราบเรื่องนี้อยากให้ได้เล่าเล่าถึงประวัติความเป็นมาของโครงการนะ
ค่ะ ค่ะ ก็โครงการเรื่องสร้างวิหารหลวงปู่ทวดเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีพศสองห้าสามแปดสมัยนั้นเนี่ยรองศาสตราจารย์พันทิพย์สงวนเชื้อท่านดำรงตำแหน่งคณบดีและท่านก็เป็นประธานมูลนิธิ กรรมการมูลนิธิในสมัยนั้นก็ได้หารือกันว่าจะสร้างวิหารหลวงปู่ทวดโดยจะสร้างหลวงปู่ทวดด้วยมาประดิษฐานที่วิหารแห่งนี้
ครับผม
นะคะ เอ่อเพื่อวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการจะให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผู้ป่วยของญาติของบุคลากรนะคะ
อือฮึ ครับ
ซึ่งคนเหล่านี้ก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจ นะคะในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
อือฮึ
เอ่อแล้วก็ จากนั้นมาเนี่ยก็ได้ไปปรึกษากับท่านอาจารย์นองซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดไซขาวจังหวัดปัตตานี
ครับผม
ท่านก็รับเป็นองค์อุปถัมภ์ในการที่จะสร้าง รูปหล่อ หลวงปู่ทวดหน้าตักสามสิบสองนิ้วให้
ครับผม
นะคะพอต่อมาโครงการนี้ก็ถูกชะลอไป นะคะ ด้วยเหตุผลหลายประการนะคะ พอถัดมาเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาก็คือประมาณปีปลายปีห้าหกคณะกรรมการมูลนิธิของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็คิดว่า เป็นโครงการที่ดีแล้วก็หลวงปู่ทวดก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของทางภาคใต้
อือฮึ ครับผม
ชาวใต้ก็นับถือศรัทธามาก ก็หยิบรื้อโครงการนี้ขึ้นมาใหม่
อือฮึ
เอ่อก็มาหารือทั้งที่ปรึกษาและก็กรรมการมูลนิธิก็เห็นชอบด้วยว่า ให้ดำเนินโครงการนี้ต่อ
อือฮึ
นะคะก็เข้าสู่กรรมการคณะกรรมการคณะก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ทางท่านอธิการและก็ทีมบริหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ
ครับ
จากนั้นมาก็ได้มีผู้ใหญ่หลายท่านนะคะโดยเฉพาะท่านบัญญัติจันเสนะซึ่งท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะคะท่านวินัยอดีตผู้ว่า
ครับ
แล้วก็ท่านสายไหมโกวิทยาท่านคุณเนตร
อือฮึ
จันทรศมีคุณบุญชัย
ครับ
คุณ กรรมการมูลนิธิอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ
ก็คือนักธุรกิจคหบดีในเมืองหาดใหญ่
ในเมืองหาดใหญ่ค่ะ
ครับ
ซึ่งท่านเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นกรรมการมูลนิธิอยู่นะคะท่านก็
อือฮึ
และรวมทั้งท่านอธิการด้วยก็ได้ไปกราบนมัสการท่านเจ้าวาดเพื่อขออนุญาตเจ้าวาดวัดช้างให้นะคะ
องค์ปัจจุบัน
องค์ปัจจุบันท่านพระครูสุนทรเนี่ยค่ะ
ครับผม
ท่านก็บอกถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของโรงพยาบาลของมูลนิธิ
อือฮึ
ว่าเราจะสร้างหลวงปู่ทวดแล้วก็สร้างวิหาร เอ่อ เพื่อให้คนไข้ได้คลายทุกข์ทางใจนะคะ
อือฮึ
ท่าน ก็ได้เมตตาและก็อนุญาต
จริงๆวัดช้างให้นี่ไม่ได้ทำพุทธพุทธพาณิชย์นี่จะให้ใครง่ายๆไม่ได้
ค่ะสิบปีกว่ามาแล้วท่านก็ เราไปเจ็ดครั้งนะคะ
ครับผม
ท่านถึงจะอนุญาต
หมายถึงเจ็ดครั้งต้อง
เจ็ดครั้งที่ไปหาท่านเพื่อขออนุญาตไม่ได้ไม่ได้สำเร็จในเพียงครั้งเดียว
อือฮึ
ค่ะ ก็เฝ้าไปบอกเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าเราไม่ได้มีเจตนาเป็นพุทธพาณิชย์
ครับผม
นะคะแล้วก็ท่านก็บอกท่านไม่เคยอนุญาตใครเลยหน่วยงานใดเลยแต่ที่สร้างสร้างกันมาเนี่ยท่านบอกว่า
อืม
คำว่า สร้างเนี่ยคือสร้างปลุกเสกที่วัด อื่นๆ
อือฮึ
ที่ไม่ใช่ต้นตำรับของการสร้างหลวงปู่ทวดจริงๆ
อ่าอันนี้หมายถึงว่าอ่าทางวัดช้างให้เนี่ยรับผิดชอบและเป็นเจ้าของเอง
เป็นเป็นจะบอกว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
อือฮึครับ
ได้ไหมคะค่ะเพราะว่าต้นแบบทุกอย่างก็มาจากวัดช้างให้ทั้งสิ้น
ครับผม
ค่ะก็ต้องบอกว่ามูลนิธิเนี่ยได้รับความเมตตาเป็นอย่างยิ่ง
อือฮึ
นะคะที่ที่ท่านอนุญาต
อือฮึ
เอ่อเมื่อท่านอนุญาตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอ่อท่านบอกว่าให้ใช้โลงหล่อเดียวกันกับของวัดช้างให้ก็แปลว่าเป็นพิมพ์เดียวกันเลย
อืม อ๋อ ก็คือต้องให้เป็นรูปแบบเดียวกัน
ค่ะ รูปแบบเดียวกันอันนี้ก็เป็นความเมตตาอีกชั้นหนึ่ง แล้วที่สำคัญกว่านั้นท่านก็อนุญาตบอกว่าปลุกเสกพร้อมกับของวัดซึ่งท่านจะสร้างใน ในเดือนจะปลุกเสกในเดือนตุลาห้าแปดค่ะ
อือฮึครับ
รุ่นพิพิธภัณฑ์
อือฮึ
ค่ะ ก็ก็เป็นความกรุณาอย่างยิ่ง
ครับผมก่อนไปลงรายละเอียดนะฮะอาจารย์ ส่วนหนึ่งเนี่ยอยากทราบว่าจริงๆแล้วองค์หลวงปู่ทวดเนี่ย อ่ารูปหล่อเนี่ยตอนนี้ทางโรงมูลนิธินี่จัดสร้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สร้างเมื่อปีไหนครับ
สร้างเอ่อสร้างเมื่อ เมื่อปีห้าแปดนี้เองปลุกเสกเมื่อสิบเจ็ดตุลา
อืม อ่าเป็นรูปรูปใหญ่นั่นใช่ไหม
นะคะ รูปใหญ่หน้าตักสามสิบสองนิ้วขณะนี้พอปลุกเสกเสร็จปั๊บเราก็นิมนต์ท่านอัญเชิญท่านมาประดิษฐานหน้าโถงโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
อ๋อองค์ที่อยู่ด้านล่างนะ
องค์ที่อยู่ด้านล่างค่ะ
ครับ
รอการสร้างวิหารจะแล้วเสร็จ
อ่ะโครงการนี้ก็คือโครงการสร้างวิหารหลวงปู่ทวดหมายถึงว่าก็ระดมนะฮะระดมปัจจัยเนี่ยเอามาสร้างวิหารใช่ไหม
ใช่ค่ะสร้างวิหารค่ะ
อ๋อ บริเวณนี้เป็นยังไงบ้างครับวิหารที่จะเกิดขึ้นลองให้ภาพนิดนึง
เอ่อวิหารแห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
คนที่จะออกแบบสร้างวิหารให้เราก็คือท่านบินโยสุวรรณคีรี
ศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติแล้วท่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในการ เอ่อออกแบบสถาปัตยกรรมไทยวัดวิหารโบสถ์ทั้งในและต่างประเทศ
อือฮึ
แล้วที่สำคัญคือท่านเป็นคนสงขลา
สุวรรณคีรีนี่ชัดเจน
ค่ะท่านบอกว่าท่านอยากทำให้บ้านเกิด
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของชาวสงขลานครินทร์นะคะ
ในความภาคภูมิใจนั้นทราบว่าอ่าพอศิลปินแห่งชาติออกแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะวิวิสมาลาพอสมควร
อลังการค่ะ
<laughs> อลังการ
งบประมาณการก่อสร้างประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ล้าน
อือฮึ
ซึ่งทุกคนก็แปลกใจว่าทำไมราคาดูแล้วมูลค่าสูงนะคะวัสดุที่ท่านเลือกใช้ ที่ท่านเลือกใช้เนี่ยเป็นวัสดุอย่างดี มีคุณค่า
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็คงทนสวยงาม ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา
เห็นว่าอยู่ได้เป็น
เอ่อไม้ไม้เนี่ยที่ฉันหามาเนี่ยคือไม้สักอายุร้อยปี
วิหารหลังนี้ ครับผม
ที่มาอยู่ในวิหารแห่งนี้
ครับ
มีแล้วก็หินที่ใช้
อือฮึ
เป็นหินอ่อนไวท์คาราล่า ซึ่งก็บอกว่ามาจากประเทศอิตาลี
อือฮึ อิตาลี
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เราก็ถือว่า พวกเราอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่วิหารแห่งนี้
อืม อืม
ยังคงอยู่คู่กับ ประเทศไทยและสงขลานครินทร์ต่อไปอะค่ะ
อืม ท่านเป็นคนออกแบบแล้วรอบๆวิหารในวิหารนี้จะประดิษฐาน
เอ่อ ในวิหารแห่งนี้นี่เราก็เป็นความภาคภูมิใจของสงขลานครินทร์อีกเรื่องหนึ่งก็คือในปีเดียวกันที่ท่าน ท่านเจ้าวาดอนุญาตให้เรา
ครับผม
สร้างแล้วเนี่ยนะคะ เอ่อ ก่อนที่สมเด็จพระสังฆราชจะสิ้นพระชนม์ไม่นาน
ครับ
ท่านก็ประทาน เอ่อ พระบรมสารีริกธาตุ เก้าพระองค์นะคะ
อืม
มาให้โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ขณะนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่โถง
อืม
โถงหน้าโรงพยาบาล
อืม ก็แสดงว่ามีพระบรมสารีริกธาตุด้วย
แล้ว พระธาตุค่ะ มีสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวิหารแห่งนี้
ครับ
ก็คือพระบรมสารีริกธาตุที่ประทานโดยพระสังฆราชนะคะ
อืม
เอ่อ มีพระปางสมาธิ ซึ่งท่านอาจารย์พิญโยจะเป็นผู้ออกแบบ ให้เข้ากับวิหาร
ครับ
แล้วก็เข้ากับยุคสมัย รัตนโกสินทร์ยุคปัจจุบัน
อืม
แล้วก็หลวงปู่ทวดค่ะ
หมายถึงว่าเป็น รัชกาลที่เก้านี่ได้เลย
รัชกาลที่เก้านี้ได้เลยค่ะ
เอ่อในส่วนของพระพุทธรูปนี้ได้ได้สร้างหรือยังครับได้หล่อหรือยัง
พระพุทธรูปยังไม่ได้หล่อค่ะ
อืม
แต่ท่านอยู่ในระหว่างการออกแบบก็เห็นแบบคร่าวๆแล้วค่ะ
อืม
ที่ก็ต้องรอ
เป็นปางไหนครับ
คน ปางสมาธิค่ะหน้าตักประมาณ
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นิ้วประมาณนี้ค่ะ
ครับผมที่เห็นนี้หมายถึงว่าก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ
มีพระพุทธ พระบรมสาราพระบรมสารีริกธาตุขึ้นก่อนค่ะ
สูงสุด อ๋อ
แล้วก็พระพุทธรูป แล้วก็หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
ค่ะ ตามสามหลัก
ทีนี้มาตรงนี้นะฮะงบที่ใช้ ยี่สิบสอง ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ทางมูลนิธิเนี่ยได้จัดทำอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ ในเรื่องงบประมาณ
จะระดม
ในเรื่องงบประมาณนะคะ เนื่องจากว่ามูลนิธิรับเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นก็ไปเอาเงินที่คนบริจาคเนี่ยกันไว้ส่วนหนึ่งสำรองจ่าย
ครับ ครับ
สำรองจ่าย เพราะให้การก่อสร้างสามารถดำเนินได้ต่อไป
อือฮึ
ที่การก่อสร้างที่ดำเนินไปเนี่ย เราก็ ก็คิดว่า เราต้องเปิดกองทุน
อืม
เพื่อเปิดกองทุนขึ้นมากองทุนเขาเรียกว่ากองทุนวิหารหลวงปู่ทวด
ครับ
สร้างวิหารหลวงปู่ทวดนะคะ ระหว่างที่ระดมทุนนี้ผู้บริจาคก็จะได้รับมอบเหรียญที่ระลึกไป
อืม
การระดมทุนก็ต้องต้องอาศัยผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ครับ
มาบริจาคให้มูลนิธิค่ะ
อืมแล้วได้มีการบอกบุญอะไรไปบ้างหรือยัง
บอกบุญสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วในขณะนี้ก็คือได้ประชาสัมพันธ์ภายใน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ภายนอก
ครับ
ก็ก็ผ่านวิทยุ
อือฮึ
ท้องถิ่น
ครับ
มอแปดสิบแปดนะคะ ซึ่งเป็นวิทยุของมหาลัยสงขลานครินทร์เอง แล้วก็ติดคัทเอาท์โปสเตอร์ทั่วไป ขณะนี้เนี่ยระดมทุนไปได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะคะ การระดมทุนขณะนี้ตอนที่ตั้งกองทุนเริ่มแรกเนี่ยสิ่งที่น่ายินดีมากก็คือท่านท่านพระพรหมจริยาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้
ครับ
วัดกระพังสุรินทร์ท่านก็รับมาเป็นประธานในวันที่เราวางศิลาฤกษ์อาคารวิหารนี้เมื่อวันที่
อ๋อ
สิบห้า กรกฎาคม
กรกฎา
และวิหารนี้เนี่ยก็จะเสร็จประมาณมกราหกศูนย์
ครับผม
นะคะเอ่อระหว่างนี้ถามว่าปิดหรือยังกองทุนก็ระดมทุนไปเรื่อยๆ
อือฮึ
นะคะ ระดมทุนไปเรื่อยๆณปัจจุบันณปัจจุบันเราก็คิดว่าคนที่บริจาคให้กับให้กับมูลนิธิเพื่อสร้างวิหารก็จะได้รับเหรียญที่ระลึกไป
ครับผม
อยากเชิญชวนนะคะว่าเอ่อเหรียญนี้นี่มีเพียง สองหมื่น เหรียญเท่านั้นที่เจ้าอาวาสอนุญาตให้
อือฮึ
ด้านหลังของเหรียญเป็นรูปวิหาร ด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทวด
อืมพุทธ
ก็มีรุ่นเสมากับเม็ดแตงสองรุ่นเท่านั้น
อือฮึ
ค่ะ
อ่าแล้วใช้เนื้อโลหะยังไงบ้างครับ
เอ่อประเภทของเหรียญเนี่ย ถ้าเหรียญเสมาก็จะมีทองแดง มีเสมาทรายทอง
อือฮึ
แล้วก็เสมาเงิน เงินนี่คือเงินแท้นะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า
อือฮึ
แล้วก็เสมาทองคำ
อือฮึ
ส่วนเม็ดแตงก็จะเป็นเม็ดแตงอัลปาก้าเล็กๆนะคะ
อือฮึ
อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมบุญ
ครับผม
เอ่อ มีเม็ดแตงเงินแท้
อัลปาก้านี่แบบเดียวเลย
แบบเม็ดแตงแบบเดียวค่ะ
ครับผม
แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นเม็ดแตงเงิน แล้วก็เม็ดแตงทองคำ
อือฮึ ทองคำ
ค่ะ
ต้องบริจาคอย่างไรบ้างครับถึงจะ
เอ่อ การบริจาคนี้ถ้าบริจาค หนึ่งพัน บาท เราให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงเพื่อเก็บไปเป็นที่ระลึกนะคะ
ครับ
บริจาค หนึ่งพัน บาทจะได้เสมาทองแดง
อือฮึ
หนึ่งเหรียญนะคะ บริจาค สองพัน บาทจะได้เสมาใส่ทอง
อือฮึ
หนึ่งเหรียญ บริจาค หนึ่งหมื่น บาทก็จะได้เสมาเงินแท้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าบริจาค สองแสน บาทได้เสมาทองคำ น้ำหนักเสมาทองคำเนี่ยประมาณบาทเศษๆค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วนเม็ดแตง เม็ดแตงเนี่ยถ้าอัลปาก้า ถ้าอัลปาก้าก็ เออเม็ดแตงอัลปาก้าห้าร้อยบาทค่ะบุคลากรบุคคลภายนอก
ครับ
ถ้าบุคลากรเราเราอยากให้บุคลากรเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สองร้อยบาทนะคะ
ครับ
ส่วนเม็ดแตงเงินเนี่ย สามพัน บาทค่ะ
อือฮึ
แล้วก็บริจาคเม็ดบริจาคหนึ่งแสนจะได้เม็ดแตงทองคำ
อือฮึ
ค่ะ
คือทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะได้วงเงินประมาณเท่าไหร่
ได้ประมาณสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
เงินที่เหลือเงินที่เหลือนะคะเราก็มาสร้างนำ คือเราบอกว่าวิหารเนี่ย ยี่สิบสองจุดห้า
ครับผม
นะคะ เงินที่เหลือจะมาสร้างพระพุทธรูปปางสมาธิ
อืมก็หมายถึงว่าพระประธานที่ในวิหาร
แล้วก็ ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งพระประธานในวิหารก็จะเป็นปางสมาธิหน้าตัก ยี่สิบสอง นิ้ว เอ่อ บอกว่ารูปลักษณ์จะเป็นแบบ น่าจะเป็นอลังการนะคะสำหรับท่านอาจารย์พิญโย
อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะเห็นภาพที่ท่านกำลังเขียนแบบ ท่านก็ส่งมาให้ดู
อืม
ท่านนั่งวาดด้วยด้วยมือท่านเอง ท่านตั้งใจทำยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
เอ่อ ตรงนี้น่าจะมูลค่า
แต่ว่า
มูลค่า
วิหารนี่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ยังค่ะ อยู่ตอนนี้เนี่ย การก่อสร้างจริงๆที่เราบอกว่าจะเสร็จปี
ไม่หมายถึงแบบสถาปัตยกรรมที่ท่านออกแบบ
อ๋อ เรียบร้อยค่ะ
ก็
เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สร้างไปได้ จริงๆงวดงานมันมี ยี่สิบ งวด
ครับ
นะคะ จะเสร็จ จะเสร็จ เอ่อ มกราหกศูนย์ ขณะนี้ส่งไปแล้วประมาณ
อือฮึ
สี่ งวดละ
อือฮึ
สี่ งวด
อือฮึ
แล้วก็การก่อหน้าเนี่ย การก่อสร้างนี่ก้าวหน้าไปประมาณเร็วกว่างวดงานประมาณ หนึ่ง เดือน สามสิบ วัน
พื้นที่ด้านหน้าของโรงพยาบาลนี่ใช้ประมาณเท่าไหร่ฮะที่จะเป็นอ่าบริเวณของวิหารเนี่ย
เอ่อ กี่ตารางเมตรใช่ไหมคะตัววิหารจริงๆ
ครับ
สองจุดห้า คูณเก้า ค่ะ
ก็ประมาณ
แล้วก็มีกำแพงแก้ว
ครับ
อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ รอบๆบริเวณวิหารก็จะมีภูมิทัศน์ตกแต่งภูมิทัศน์สวยงาม ให้คนเข้าไปนั่ง
อืม
นั่งสงบ
อ๋อ
ทางจิตใจได้
ก็จะมีบริเวณพอสมควร
ค่ะ มีบริเวณสมควร
อืม ลึกๆแล้วที่ที่เลือกหลวงปู่ทวดเนี่ยเพราะอะไรฮะ เอ่อแล้วก็ที่สร้างวิหารเนี่ยเพราะอะไรทำไมต้องสร้างหน้าโรงพยาบาล
เหตุผล เอ่อ ในขณะนั้นเนี่ยก็ถกกันเยอะนะคะว่าเราจะสร้างเลือกบริเวณใดที่เหมาะสม
ครับ
โรงพยาบาลเนี่ยเป็นจุดรวมของคนที่ทุกกาย
อือฮึ
ต้องใช้คำว่าทุกกายนะคะ เยอะมาก คนไข้วัน คนไข้นอกวันหนึ่งประมาณ สามพันห้าร้อย คน
ครับผม
คนไข้ร่องหนึ่งคนเนี่ยจะมีญาติมาด้วย
อือฮึ
ก็ลองดูนะคะ เราแค่คูณหนึ่งคนก็ เจ็ดพัน ละ
อือฮึ
แล้วก็คนไข้ในอีกวัน เอ่อ แปดร้อย กว่าเตียง เพราะฉะนั้นคนไข้ใน
อือฮึ
แปดร้อย กว่าเตียงนี้ก็จะมีญาติมาดูแล
อือฮึ
นอกจากคนไข้ได้ลงไปสักการะบูชาที่เดินทางลงไปสะดวก ญาติก็ได้ไปนั่งสงบ ทางจิตใจ
อือฮึ
นะคะ บุคลากรของเพียงคณะแพทย์เองก็ประมาณ ห้าพัน กว่าคน แต่ถ้าบุคลากรทั้งมหาลัยก็เป็นหมื่น
อือฮึ
นะคะ แล้วก็นักศึกษาอีกนะคะ นักศึกษาอีกส่วนหนึ่ง
อือฮึ
นี่ถามว่าทำไมเราเลือกบริเวณตรงนี้ บริเวณตรงนี้เป็น อาคารแห่งนี้เนี่ย อาคารที่ตรงข้ามกับวิหารเนี่ย เนื่องจากเป็นอาคารของ เราเรียกชื่อว่าอาคารเฉลิมพระบารมี
ครับผม
นะคะ เป็นอาคารที่สร้างขึ้นมาโดยสำนักงานสลากสนับสนุนงบประมาณ เพื่อเอ่อเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีของราชของในหลวงท่าน
ครับ
ค่ะ ทีนี้บริเวณโถงตรงนี้บังเอิญหันหน้าไปด้านทิศอีกทิศหนึ่งก็จะเป็นพระราชบิดา
อ๋อ
ค่ะ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือ ทีนี้บริเวณตรงนี้คิดว่าเป็นศูนย์รวม
อืม
ของของคนที่ทุกข์ใจ
อือฮึ
มากกว่าค่ะ ทุกกายและทุกข์ใจ
ครับ เอ่อ อันนี้คงต้องถามตรงๆนะ ก็คือ
ค่ะ
โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ย ก็จะมีพี่น้องหลากหลายศาสนิกมา
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาตรงนี้ไหมครับ
อันนี้ก็มีการถกกันเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ว่าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นั้นเรามีทั้งทั้งทุกศาสนารวม
ครับ
ไทยพุทธมุสลิม
อือฮึ
คริสต์นะคะ เอ่อ โรงพยาบาลเองเนี่ยให้ความให้ความเคารพ
อือฮึ
ในสิ่งที่แต่ละคนเคารพศรัทธา
ครับผม
โรงพยาบาลก็มีห้องละหมาด
อือฮึ
จัดสร้างห้องละหมาด เพื่อให้ชาวมุสลิมได้มีที่สักที่ที่ประกอบกิจทางศาสนาค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดชั่งใจกันเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
แล้วก็เห็นชอบว่าเรามีทุกพื้นที่สำหรับทุกศาสนา
เพราะเป็นโรงพยาบาลที่มีความหลากหลาย
มีความหลากหลาย
อือฮึแล้ว
โดยเฉพาะภาคใต้
เอ่อ อย่างพอคำนวณอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย อ่า มีบุ มีผู้ป่วยนอก สามพันห้าร้อย ขึ้น
ค่ะ
ผู้ป่วยในอีก แปดร้อย กว่า
ค่ะ
บุคลากรอีกนักศึกษาอีกเนี่ย
ค่ะ
ความหลากหลายตรงนี้คงมหาศาลมาก
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นเรื่องที่ให้เขาได้มี มีบางสิ่งบางอย่างในการยึดเหนี่ยวจิตใจ
ถูกต้องค่ะ
เพราะจริงๆหลายๆครั้งเนี่ย อย่างโรงพยาบาลเองเนี่ย ก็จะมีวัดอยู่หน้าโรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ
วัดนี้ก็สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกับโรงพยาบาลอยู่ตลอด
ถูกต้องค่ะ
อืม
เอ่อ วัดหน้าโรงพยาบาลเนี่ย เรา เราถือว่าวัดกับโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่ต้องเกื้อกัน
ครับ
อันนี้ก็จะพูดโยงต่อไปจนถึงว่าเมื่อไหร่โรงพยาบาล คนไข้ที่มาโรงพยาบาลไม่มีที่พัก
อือฮึ
คนไข้ก็ไปพักวัด
อือฮึ
วัดตรงนี้เนี่ยต้อง ต้องบอกว่าเป็น เป็น ในหลวงท่านมองการไกล
ครับ
ท่าน เอ่อ บริจาคเงิน ท่านใช้ใช้คำว่าบริจาคไม่ได้ ท่านมอบเงินให้กับโรงพยาบาลสมัยที่ท่านมาเปิดทำพิธีเปิดเมื่อปีพศสองห้าสองเก้านะคะ
บริจาค ครับ
สามแสน บาท แล้วก็ร่วมกับ เอ่อ ทางโรงพยาบาลก็เอามาร่วมกับสโมสรไลออน สโมสรโรตารี่
ครับ
แล้วก็สร้างอาคารเย็นศิระ ซึ่งเป็นชื่อที่
ครับ
ที่ได้ ได้พระราชทานพระนามนี้มานะคะ
อือฮึ
เอ่อ สมเด็จพระเทพก็ทรงมาเปิด
อือฮึ
แล้วก็อาคารนี้เป็นพิเศษมากคือทั้งคนไข้ที่ไทยพุทธมุสลิมอยู่ร่วมกัน
อือฮึ
วันหนึ่งประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คน
อือฮึ
เอ่อ คนที่มาพักเนี่ย หยอด ห้า บาท
อือฮึ
หยอดสตังค์ห้าบาท ร่วมสมทบน้ำไฟ
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีการแบ่งแยกอะไรก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
ไม่ได้อย่างแยกอยู่ร่วมกันได้อย่างดี
ครับ
อย่างดีมากด้วยค่ะ
อืม
เมื่อไหร่เราจัดกิจกรรมเรามีการจัดกิจกรรมวันปีใหม่วันสงกรานต์ ค่ะ
ครับ
ทั้งไทยพุทธมุสลิมลงมาร่วมกัน
ทีนี้คงจะเป็นคำถามสุดท้ายนะอาจารย์ในส่วนของอ่าพี่น้องประชาชนที่พร้อมจะมาอ่าบริจาคร่วมสร้างวิหารตรงนี้จะติดต่อได้อย่างไรหรือว่าอ่าต้องทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ เอ่อสามารถสามารถง่ายๆเลยนะคะสามารถสอบถามมาได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ง่ายๆเลย ครับ
ในรายละเอียดนะคะเผื่อจำไม่ได้ว่าบริจาคเงินเท่าไหร่
อือฮึ
เอ่อจะได้รับเหรียญที่ระลึกอย่างไร
อือฮึ
นะคะมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ในวันเวลาราชการหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ครับผม
ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้าค่ะ
ครับผม อ่านอกจากช่องทางอื่นมีช่องทางอื่นไหมฮะนอกจากช่องทางนี้ที่ต้องมาโรงพยาบาลเอง มาโรงพยาบาลนี้สามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์หรืออะไรได้เลยหรือว่าง่ายๆอะไรอย่าง
ได้เลยค่ะสามารถติดต่อได้สอบถามได้เพิ่มเติมตรงตรงเบอร์กลางของโรงพยาบาล
ครับ
ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ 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 อันนี้ถ้าโทรศัพท์มาสอบถามนะคะ
หมายถึงว่าถ้าพี่น้องมาโรงพยาบาล
มาโรงพยาบาล
ติดต่อประชาสัมพันธ์สามารถที่จะบริจาคได้
ประชาประชาสัมพันธ์เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะมีเจ้าหน้าที่แนะนำ
อ่าแล้วก็ได้รับเหรียญไปเลย
ได้รับเหรียญไปเลยหรือเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
อ่าเว็บไซต์
เว็บไซต์ของคณะแพทย์ค่ะ
อืมนอกจากนี้มีช่องทางอื่นไหมฮะอาจจะเป็น เดี๋ยวนี้เขานิยมกันมากเอาไปตั้งตามห้างสรรพสินค้าตั้งตามนู้นตามนี้
เอ่ อ เราไม่ทำเช่นนั้นเนื่องจากว่าเราเกรงว่าเป็นพุทธพาณิชย์ไป
ครับ อืม
ค่ะ นอกจากว่าเราตั้งใจว่าเราจะระดมทุนโดยตั้งตั้งหลักอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ยังถือคติว่ายังไงก็ตามก็ต้องให้มีความโปร่งใสอยู่ที่นี่
โปร่งใสสัญญาออกใบเสร็จตามสัญญาที่ให้กับกับท่านเจ้าวาดไว้
แล้วมีการออกใบเสร็จด้วยใช่ไหมใครบริจาค
ออกใบเสร็จเรียบร้อยค่ะบริจาค หนึ่งพัน ก็ออกใบเสร็จค่ะ
อืม
นอกจากหยอดตู้หยอดตู้เท่านั้นสมมติว่าหยอดตู้เราก็จะไม่ไม่ทราบว่าคือใครเพราะฉะนั้นจะรับเหรียญที่ระลึกไปไม่ได้
อืม แต่ว่าเราก็มีบอกว่าตู้นี้เพื่อโครงการ
นะคะ เพื่อโครงการนี้ตั้งอยู่หน้าหน้า
อืม
โถงหน้าหน้าหลวงปู่ทวดเนี่ยค่ะ
ครับผม
ก็นั้นคือคนมีจิตศรัทธาห้าบาทสิบบาทหนึ่งบาท หยอดได้ตลอดเวลาค่ะ
อืม ตอนนี้เนี่ยอ่าทราบว่ามีคนบริจาคเยอะหรือยังแล้วเหรียญไปถึงไหนแล้วฮะ
บริจาค จำนวนเหรียญยังเหลืออยู่อีกพอสมควรทีเดียวค่ะเหลืออีกประมาณสักหมื่นกว่า
ครับ
หมื่น หมื่นกว่าๆค่ะหมื่นเศษ
รวมแล้วทั้งหมดกี่เหรียญ
เหรียญที่ที่ทำมาเนี่ยประมาณ สองหมื่น เหรียญค่ะสองหมื่น
สองหมื่นเหรียญ
เหรียญตามตามคำมั่นสัญญา
ก็ยังสามารถบริจาคได้
ค่ะ บริจาคได้ค่ะ
มีหมดเขตไหมฮะ
เอ่อยังไม่หมดเขตค่ะเมื่อไรเหรียญหมดถึงหมด
อ๋อหมายถึงว่าตามตามสภาพเหรียญครับ
ตามสภาพเหรียญค่ะ
อ่าแต่คิดว่าน่า
แต่มีคนเข้ามาบริจาคทุกวัน ค่ะ
คิดว่าน่าจะอ่าหมดก่อนมกรา
หมดก่อนมกรานี้เหรอคะ
ที่จะมีพิธีเปิด
มกราหกศูนย์
อือ หกศูนย์อีกอ๋ออีกปีหนึ่ง
คือสร้างวิหารเสร็จค่ะ
ครับผมก็
ระหว่างนี้ก็มูลนิธิสำรองจ่ายไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
แต่ว่าก็อีกมีเวลาอีกหนึ่งปี
มีเวลาอีกหนึ่งปีแต่หมดแล้วหมดเลยค่ะ เมื่อไรหมดเราบอกไม่ได้ตามศรัทธานะคะตามศรัทธาก็อยากเชิญชวน
อืม นะครับผม ครับท้ายที่สุดนี้อยากให้อาจารย์เชิญชวนนะฮะว่า
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่สนใจจะร่วมบริจาคนะครับ สร้างวิหารแล้วก็รับเหรียญที่ระลึกไป
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ก็อยากเชิญชวนนะคะว่าเป็นโอกาสพิเศษมาก เอ่อ หนึ่งได้บุญมหาศาลในการสร้างวิหาร โอกาสสร้างวิหาร เอ่อ คง คงมีน้อย
ครับ
สำหรับสงขลานครินทร์ เพราะว่าเป็นวิหารแห่งแรกของเราจริงๆ เอ่อ ถ้าบริจาค หนึ่งแสน บาทขึ้นไป ท่านก็ได้เป็นผู้มีอุปการะคุณของโรงของมูลนิธินะคะ แล้วใบเสร็จนั้นสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้พิเศษกว่านั้นได้เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น
ครับ อือฮึ
limited เป็นที่ระลึกค่ะ
ครับ
ซึ่งการบริจาคครั้งอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้รับเหรียญนี้
อือฮึ
แล้วเฉพาะเข้ากองทุนนี้เท่านั้นค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ